สวัสดีครับ คลิปนี้ผมนำเสนอ Honda Civic นะครับ Civic ตาโตครับผม ราคา 39,000 บาทนะครับ สวยเงางามกันเลยนะครับ แม็กก็สวยนะครับผม เกียร์ออโต้นะครับ น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สครับ เครื่องดีนะครับ ล้อแม็กขอบ17ขออภัยครับผม ล้อแม็กขอบ17ใช้กันยาวๆนะครับ ดิสเบรกทั้ง4ล้อเลยครับผม รถพร้อมใช้งานนะครับ ช่วงล่างมีดังบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่เลี้ยวสุดไม่ดังนะครับ สีสันสวยงามนะครับ พอดูได้ไม่น่าเกลียดเงางามนะครับ แต่ก็อาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้างนะครับ ก็ตามอายุรถนะครับผม กระจกไฟฟ้าใช้ได้ฝั่งคนขับบานเดียวนะครับ แอร์เย็นนะครับผม แอร์เย็นเพลงเพราะภาษี65ผมรถใช้งานปกตินะครับ ไม่ได้จอดทิ้งภาษีขาดนะครับผม เล่มเอกสารพร้อมเลยนะครับ พิกัดดูรถอยู่ที่บ้านโป่งราชบุรีนะครับ ราคา 39,000 บาทนะครับคันนี้ สีมีซีดมีด้านบ้างนะครับ ภาษี 14 มีนา 65 ครับผม รอยแดดเลียนะครับผม เป็นสีเดิมๆนะครับ ไม่ได้ทำมาใหม่อะไรมาใหม่ครับ ก็เลยมีซีดบ้างนะครับ ภายในก็ยังสวยสะอาดนะครับผม เกียร์ออโต้นะครับหน้าต่างไฟฟ้าเบาะผ้าครับ หน้าต่างไฟฟ้าใช้งานได้ฝั่งคนขับบานเดียวนะครับ เบาะผ้าหน้าหลังเลยนะครับผม สะอาดไม่ขาดไม่โทรมนะครับ มีชุดเครื่องเล่นเสียงนะครับ เกียร์ออโต้ครับ คันนี้เกียร์ออโต้นะครับ ดิสเบรก4ล้อครับ ดิสทั้งหน้าทั้งหลังเลย หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักนะครับ สนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนก็คลิกที่ชื่อคลิปก็ได้นะครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆจะได้ขึ้นมา ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ มีคลิปมาลงใหม่ๆทุกวัน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ